สวัสดีค่ะ วันนี้TheKaiserBelial ก็จะมา review เกี่ยวกับ Deluxe METREOR Driver นะครับ เหตุผลที่ผมเอามา review ก็คือ ผมไม่ค่อยเห็น review METREOR Driver แบบคนไทยเท่าไหร่นะ เพราะปกติผมก็ดูของต่างประเทศไปนะครับ ผมก็เลยซื้อมาลองเล่นดู ลูกเล่นก็มี2อย่างนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีสวิตช์อันอื่น แต่มันก็ใช้ได้นะครับ เจ๋งไปเลยครับผม นี่ก็คือที่ตัวกล่องนี่ก็เป็นสินค้าล็อตแรกนะครับล็อตแรก ก็เลยมีของแถมเป็นการ์ดโฟเซ่3ใบ โลโก้ของโฟเซ่ตรงนี้ โลโก้บันได แล้วก็มีชื่อข้างบน Deluxe METREOR Driver แล้วก็มีชื่อภาษาอังกฤษข้างล่าง สวิตช์ของ METREOR Radar ที่ METREOR ใช้ทำงานร่วมกับ METREOR Driver และเจ้าบอกว่าแสงและเสียง ชีค้าหรือหนาลึกนะครับผม แสงและเสียง ข้างๆนี้ก็เป็นรูปจุดสนใจจุดน่าสนใจต่างๆของ METREOR นะครับ รูป METREOR เข็มขัด METREOR Driver และเจ้า METREOR Galaxy นะครับ ว่างๆผมก็กะจะเอามาซื้อมาให้ครบชุดเหมือนกัน แล้วก็จะมา review อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างหลังก็จะมีวิธีการใช้ต่างๆ และอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าที่มันต่างจากอันอื่นก็เพราะว่า มันเป็นรูปมือแบบสามมิติอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นเหตุผลไม่ใช่ แสงของ Electric และ Fire Elect กับ Fire นะครับผม วิธีการใช้ Limit Break และว่า Switch เอาไปทำอะไรได้บ้าง ข้อแรกกันบาไรข้อที่2เอ้ยข้องงไปหมดละแล้วก็ตรงวิธีการใช้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผม ก็จะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆของ METREOR ด้วยนะครับ อย่างเช่นเลข1เป็นจูปิเตอร์ เอ้ย เลข1เป็น Mars อันที่2เป็นจูปิเตอร์ อันที่3เป็น Saturn นะครับผม อันที่ 4 ก็เป็นลายนิ้วมือของ METREOR นะครับสวิตช์เอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ METREOR Galaxy นะครับ กันบาไล และ โฟเซ Driver นะครับ ผม แล้วเราก็จะไม่มาพูดอะไรมากนักนะครับ ก็จะเปิดกล่องกันเลย นะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ในนี้มีอะไรน่าสนใจด้วย นี่ก็จะมีรูป วิลลี่เดลอตแล้วก็ฮีแฮกกัน ด้านข้างจะมีอะไรอีกไหมเนี่ยไม่เป็นไร เราก็จะมาเปิดกล่องกันเลยนะ อ๋อใช่มีการแถมมาจริงๆด้วยนะครับอยู่ในซอง และนี่ก็คือการ์ด ในนี้นะครับ แล้วผมก็จะมา แกะให้ดูนะครับผม ว่า จะมีการ์ดอะไรกันบ้าง อุ้ยขาดเลย ไม่เป็นไรครับกล่องเฉยๆที่จะหักมี ยาวไว้เลย แล้วก็เรามาดูกันตรงนี้ จะมีใบโฆษณานะครับ อ๋อกันอะไร โฆษณาของอะไรเนี่ยไม่ใช่ของกันอะไรนี่นะ โฆษณาใช่ของกันบาไลกับ Candy Toy แล้วก็บันได นะครับโอ้ ถึงเวลาน่าตื่นเต้นแล้วแถมการ์ดกี่ใบ3ใบเนาะใช่3ใบนะ ก็จะมาแกะกันเลยผมไม่อยากทำให้ ซองเสียหายนะเนี่ย ต้องค่อยๆแกะ ต้องค่อยๆแกะ แล้วผมก็จะเก็บแม้แต่ซองไว้นะ ต้องกรีดเป็นรอยนิดเดียวพอนะ อ๋อก่อนอื่นมาดูที่ซองกันก่อนนะ ลืม Review ซอง โฟเซ ร่างต่างๆ Base Stage Elect Stage Fire Stage ขาด2 stage ก็คือ เอ้ย3 stage ก็คือ Super Rocket แล้วก็ Magnet แล้วก็ Apollo ร่างใหม่ของโฟเซอโพโลหรือ Cosmic ไม่รู้นะครับผมก็เรียก สลับกันไปสลับกันมาอยู่นั่นแหละ นี่แกะนิดเดียวพอแกะแบบนี้นะครับก็เป็น ดึงออกยาก เย่การ์ดไม่ขาด อ๋อ แต่มันน่าจะใช้กับ น่าจะใช้กับ Decade Driver ไม่ได้เพราะไม่มีบาร์โค้ดนะครับ ก็ได้การ์ดมา3ใบแล้ว โอ้ว้าว สวยมากเลย โฟเซนะครับผม โฟเซ รูปร่างหน้าตาของมันสวยงามมากๆ ด้านหลังนะครับ ว้าว เป็นโลโก้โฟเซนะครับ แล้วก็จะมี Rocket Module Launcher Module Drill Module และ Radar Module เรามาดูอันอื่นกันบ้างนะครับ Electric นะครับ Electric ข้างหลังมันจะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลย อ้าว เจอเรดาร์อีกแล้ว ดิวก็เจออีกแล้ว ก็จะมี บิลลี่เดอะล็อต แล้วก็บีด แล้วก็ดิว แล้วก็เรดาร์โมดูล ต่อมาเรามาดูที่ไฟเออร์นะครับ ด้านหลังก็จะมีอะไรบ้างเนาะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ คีแฮกกัน เรียกว่าอะไรนะ Chainsaw drill แล้วก็ scissor นะครับ โอ้ สวยมากๆ ต้องเก็บไว้ในตลับการ์ดของ DX Driver เย่ได้การ์ดเพิ่ม3ใบแล้วนะคะ แป๊บนึงนะครับ ขอย้อนกลับไปที่ Review DN Driver อีกรอบหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้ตอนที่ผม Review DN Driver ผมได้บอกไปว่าน่าจะ18ใบนะครับ ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเนาะ โอ้ยังใส่ได้อยู่เลยครับท่านผู้ชม ใส่ได้เยอะขนาดนี้เลย แล้ว แต่นี้เป็น19ไปแล้วนะครับ เราก็จะไม่มาพูดมากนะครับ แค่การ์ด และกล่องก็ปาไป8นาทีกว่าแล้ว นี่ก็คือข้างใน